ถ้าเขาคิดอย่างนั้นเขาคิดผิด เอฟ ซี <laughs> เออเพราะว่าเราไม่หนีไงเราไม่ยิ่งแน่นเหนียวขึ้นกว่าเก่าอีก เออกับเก่านี้ยังอ่าวนไปวนมาใช่ไหมแต่ปัจจุบันนี้ไม่ใช่แล้วเรา เรา ปักหมุดเลยฝังตัวเลย เราจะไม่หนีเลยเพราะในสถานการณ์อย่างนี้เราหนีไม่ได้นะครับ ถูกไหมล่ะ มีสุขร่วม ร่วมเสพอ่ะมีทุกข์ ก็ร่วมทุกข์นะครับ เออ มีสุขร่วมเสพเราต้องอยู่ด้วยกันยามทุกข์ยามสุขก็อยู่ด้วยกันอ่ะ เออ ทุกข์ก็ทุกข์ด้วยสุขก็สุขด้วย มันก็ต้องอย่างนั้นนะ เอฟ ซี ถูกไหม ยามดียามสุขแล้วก็สุขด้วยกัน เออ ยามทุกข์เราจะหนีไปทำไมอ่ะ เราก็ต้องอยู่ด้วยกัน อยู่ให้กำลังใจกันนี่คอยช่วยเหลือกันคอยเป็นหูเป็นตาให้กัน อันเนี้ยมันดีที่สุดแล้ว เอฟ ซี มันจะออกมาแบบซ้ายขวาก็ให้ออกมาเราก็ยอมรับได้หมดแหละ แพ้ชนะ นะ ไม่สำคัญอยู่ที่ใจต่างหาก อ่า เราเชื่อมั่นในของเราอ่ะเราเชื่อมั่นในตรงนี้ อืม นะเราเชื่อมั่นในตรงนี้ก็พอเพียงแล้วนะครับ เอฟ ซี อ่าใช่ แม่บล็อกหมดเลยใช่ไหม นั่นแหละ ถูกต้องครับเราดูแต่พวกเรานี่แหละนะ ถามอยากจะรู้อะไรสอบถามได้นะครับถ้าแอดรู้แอดก็จะตอบได้เลยนะครับไม่มีปัญหานะ ใช่ คือเราต้องหนักแน่นเนี่ยช่วงนี้เราต้องหนักแน่นให้มากที่สุดอย่าไปหลงเชื่อข่าว fake news เลยนะครับอ่า ต้องหนักแน่น ไม่สนใจนะครับตรวจเช็คข้อมูลกันให้ดี สวัสดี คุณสิริกุลนะครับสวัสดีครับผม ไม่เกินเดือนหรอกใช่ไหม ใช่เดินต่อไป อ่า ดูให้กำลังใจลุงป้าอ่ะ ใช่ไหม ก็เราดูที่ ดูที่การกระทำของเขานะเราติดตามคนนะอยู่ที่การกระทำของเขานะครับ เอ่อดูแค่ตรงนั้นดูแค่การกระทำของเขา ว่าเขาทำยังไงเขาทำตัวยังไงถูกไหมล่ะถ้าเขาเป็นคนดีอ่ะ นะเขาเป็นคนดีเขาเป็นสะพานบุญทำนู่นทำนี่ให้แก่สังคมเนี่ยถูกไหมล่ะ คิดว่าเราจะไปทิ้งเขาไหมล่ะเราไม่ทิ้งเขาหรอกนะครับเพราะว่าเขาเป็นคนดีคนนึงอย่างน้อยเขาไม่ได้ดีถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกคนเรามันอาจจะไม่ได้ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ความดีเขามากกว่าความที่ไม่ดีไงเขามากกว่าแล้วก็โอเคไม่มีปัญหา แต่ฝั่งโน้นมันไม่ใช่ไงความเลวมันมากกว่าเยอะความดีที่จะหาไม่เจอเลย ถามว่าเราจะไปคบกับเขาทำไมอย่างนั้นมันคนละ คนละสปีชีส์นะครับมันเข้ากันไม่ได้อะ เออเหมือนน้ำขุ่นกับน้ำใสมันเข้ากันได้ยังไงมันเข้ากันไม่ได้ เออ เพราะฉะนั้นนะครับ เอฟ ซี เราก็ต้องเชื่อในสิ่ง ที่เราจะเชื่อได้ของเรานะครับ เออ เราไม่ไปหรอกไม่ได้สนใจทางนู้นเลยล่ะ เพราะว่า ไม่เห็นก็จะทำอะไรให้มันเป็นจิตจลักษณะในชีวิตของเขา เออก็ทำอะไรบ้าง เออทำให้มันเป็นประโยชน์แก่สังคมมีไหมไม่มี นั่นไงนะครับ อืมไม่มีไง เราถึงต้องอยู่ในลักษณะนี้ไง เราต้องเกาะกลุ่มกันอยู่อย่างนี้ไง เพราะยังไงเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ย <coughs> ตอนนี้ก็คือลดเอาพูดง่ายๆว่า ลดในการทำพวกจิตอาสานะครับน้อยลง <coughs> ในเมื่อลุงไม่อยู่นะเออลุงไม่อยู่แล้วก็ ทำกิจกรรมพวกนั้นนะน้อยลง เราก็จะทำแต่อยู่ในตรงลานองค์ปู่นะครับเออทำอยู่ในตรงลานองค์ปู่ไป เออ ได้ได้ประมาณหนึ่งก็คือไม่เยอะ ก็ต้องรอกันต่อไป เอฟ ซี นะเอ่อส่งกำลังใจให้กันแล้วก็ เอ่อยังไงก็สนับสนุนกันนะครับ ดูแลกันไปนะครับพยายามพยุงกันไปให้ได้อะ มันก็จะอยู่ได้ เอฟ ซี นะมันก็จะอยู่ได้ แต่ถ้าไม่พยุงไม่พยุงไม่พยายามพยุงกันไปเนี่ยนะครับ มันก็ไปกันไม่ได้มันก็จะทุลุถูกังลำบาก แก อ่า ย่า ย่าแกคงจะมาเยี่ยมหลานด้วยนะครับ เออ มาหาหลานด้วย นู่นนี่นั่น ถูกไหม เออ แกก็ แกก็รักของแกอยู่หลานนะครับ เออ แกมาก็มาหาป้าด้วยแหละนะครับ มาหาหลานด้วยนะครับ ก็ ก็ต้องมาดูนะครับ ต้องมาดู แต่ว่า แอดว่าแกก็เข้มแข็งนะ ย่าแกก็เข้มแข็งเหมือนกันนะ อืม ก็ยังไงก็ยังไงก็ ก็หวังว่า อาปู่คงจะไม่ ไม่รู้เรื่องราวพวกนี้นะครับ อ่า ก็ต้องปล่อยไปสักพักหนึ่ง แต่ยังไงสุดท้ายก็ต้องบอก เอฟ ซี นะ อ่า สุดท้ายก็ต้องบอก <coughs> แต่รอให้ถึงเวลาก่อนนะครับ เออ ค่อยๆ ค่อยๆให้แกซึมซับเข้าไปเรื่อยๆ ให้แกซึมซับไปเรื่อยๆ ดีนะแกไม่ได้ไปเล่น เล่นพวก อ่า เล่นโซเชียลเล่นอะไรอ่ะ ดีแล้วนะครับ อืม แกอยู่บ้านนะครับ อยู่เฉยๆ แล้วรายการทีวงทีวีก็นะ เออ แกไม่ดูเนี่ยก็จะดูดีมากนะ บอกตรง <laughs> เออ ช่วงนี้รายการทีวีจะเยอะ อ่า รายการทีวีจะออกเยอะ เออ ก็อยากให้แกไปดูทีวงทีวี ดูคงดูข่าวพวกเนี้ยมันจะเข้า อ่า มันจะเข้านะครับ ก็คือมันจะปิดลำบากอะ เอาพูดง่ายๆ เดี๋ยวแกก็จะมาบ่นอีกว่าไม่เห็นบอกแกเลย นั่นแหละ เออ เดี๋ยวก็จะมีประเด็นนะครับ มีปัญหาอีกนะครับ อ่า แต่แอดว่าแกก็เข้มแข็งอยู่แล้วนะปู่นะ คิดว่านะ แกก็เข้มแข็งอยู่พอสมควร แกเป็นคนใจดีนะ คุยดี ใจดีนะครับ คือบอกเลย เอฟ ซี นะ ฝั่งนู้นนี่เราไม่ต้องเข้าไปดูเขาเลยนะครับ เอาพูดง่ายๆ เราไม่ต้องไปสนใจดูเลย เออ เราสนใจแต่ฝั่งเราเท่านั้นนะครับ ส่งกำลังใจให้กัน แล้วก็อุดหนุนกันอยู่ฝั่งเดียวกันนี่แหละ ฝั่งนู้นเนี่ยมันเฟกนิวทั้งนั้นนะครับ มันโจมตีเรา เออ แอดไม่เคยไปดูเลย เดี๋ยวนี้เลิกดูไปเลย ยิ่งคนที่อยู่ต่างประเทศนี่แอดไม่เคยไปดูแล้ว เดี๋ยวระยะนี้ไม่เคยสนใจเลย เฉยๆ ไม่ ไม่เคยเข้าไปดูอะ เราวุ่น เรายุ่งอยู่กับตรงนี้อะ เอ่อ คอยหาข้อมูลนะครับ หาอะไรที่มันเป็นประโยชน์ เอ่อวันนี้ วันนี้ป้าเขาก็พูดแล้วนี่นะเขาพูดบอกว่าถ้า ทนายณัฐพลน่ะถ้าเขามีข้อมูลหรืออะไรยังไงนะครับ เขาอาจจะให้ อ่าให้ให้อิสระไปติดต่อเพราะก็อยู่ใกล้กันไง ไปติดต่อเอามา เอามาส่งให้ป้าหรือว่าส่งทางอะไรมาก็ได้ถ้ามันเป็นหลักฐานเอกสารหรือ อ่าเป็นคลิปเป็นอะไรก็ว่าไป อ่า ถ้ามันมีประโยชน์นะครับ มันมีประโยชน์ กับป้าเนี่ยเอามาให้เขาได้ เออก็ไม่มีปัญหานะครับ คือในยามที่ ตกที่นั่งลำบากในยามที่ลำบากเนี่ยก็จะมีคนคอยเขายื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเยอะแยะมากมาย เออเราก็ต้องดูว่าที่เขาช่วยเนี่ย มันมันมีผลกระทบกับเราไหมหรือเป็นประโยชน์กับเราไหมผลเสียมีไหมอะไรเงี้ยเราก็ต้องดูด้วยนะ เออ เดี๋ยวนี้ พูดง่ายๆว่ามิจฉาชีพมันเยอะไม่ใช่อะไรหรอกนะครับ มิจฉาชีพเยอะ อืม คือเข้าใจกันเลยล่ะนะครับ ว่า อย่าไปเชื่อใคร เอ่อบางคนเนี่ย เปิดรับบริจาคอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวรวบรวมแล้วก็ไปซื้อของไปเยี่ยมแกนู่นนี่นั่นก็มีนะ เอฟ ซี นะเอออย่าหลวมตัวนะ เออทุกอย่างเนี่ย นะครับ ถ้าเราไม่ดำเนินการนะครับถ้าป้าแกไม่พูดอะไรในเรื่องนี้นะครับ ก็ไม่ต้องไปทำอะไรเลยเราก็เฉยๆเราต้องรับฟังจาก ป้าเท่านั้นในเรื่องนี้นะ อ่า เพราะมันอาจจะมีพวก พวกเออ มิจฉาชีพไง เออไว้ใจไม่ได้พวกนั้นอ่ะ มันอาจจะหลอกเอาเงินเราไปนะครับ เอาไปเฉยๆอ่ะ ที่หายไปนะ ดูข่าวทีวีจะเข้าปีที่หกแล้วไม่ดูข่าวทีวีใช่ไหม เออ เดี๋ยวกันหมดใช่ไหม อ่านั่นแหละนะครับอ่า ใช่ไหม ก็นั่นน่ะสิ เออ ก็ต้องดูดูต่อไปนะถ้ามันมีถ้ามันมีอ่าพูดง่ายๆว่าถ้ามีข้อมูลหรือเป็นประโยชน์นะครับ ก็เอามาศึกษาดูได้ถ้ามันเป็นประโยชน์นะถ้าไม่เป็นประโยชน์ก็เฉยๆไปแค่นั้นเอง ไม่มีอะไรก็ขอบคุณเข้าไปแค่นั้นเอง ก็แค่นั้นนะครับเออขอบคุณกันได้ เออถ้าเขามีความหวังดีอะนะ มีข้อมูลเหรอ จะมีประโยชน์อะไรเหรอ นั่นน่ะสิ ป้าแกก็พูดแล้วว่า แกมีข้อมูลทุกอย่างเลยนะในตัวที่ป้าอยู่เนี่ยแกก็ต้องเก็บทุกอย่างเอาไว้หมดเลยแต่แอดไม่รู้ว่าแกเก็บอะไรไว้มั่ง อ่า จริงๆอ่ะไอ้ควรจะเก็บมากที่สุดก็คือพวกมีการไอ้ อ่าสื่อสื่อหลักๆช่วงแรกๆนะวันแรกๆนะสื่อหลักๆนะที่เขามาให้สัมภาษณ์นะอันนั้นน่ะ มันก็เป็นหลักฐานที่ดีนะถ้ารวบรวมมาได้ คัดเฉพาะที่มันมีประโยชน์กับเราเท่านั้น เออคัดเฉพาะที่มีประโยชน์กับพวกเราเท่านั้น ถ้าไม่มีเนี่ยเราก็ไม่เอา เออไม่มีก็ไม่เอาถ้ามีแล้วเอ้ยดูแล้วมัน เข้าท่าอย่างเงี้ยก็เอามาได้ เออถ้ามีประโยชน์นะถ้าไม่มีประโยชน์ก็ไม่ต้องเอา เออ อืม แต่ก่อนเขาไม่ค่อยเขาไม่ค่อยทำนะปัจจุบันนี้เขาทำตลอดเลยอ่ะเออทำตลอดเลย อืม เขาก็บอกแล้วไงเขาไม่ได้เป็นข้างใครทั้งนั้นนะครับ ไม่เป็นข้างใครทั้งนั้น อยู่แบบ ตามลำพังอ่ะเอาง่ายๆอ่ะอ่า ก็ต้องว่ากันไปนะครับ ก็ต้องดูก่อนนะพี่นะจะเอามา ก็ต้องดูก่อนนะครับว่าให้ อ่าทางนู้นอ่ะ เพราะว่ามี เอฟ ซี เขาอยู่ที่แถวกรุงเทพอยู่แล้วใช่ไหมเออเขาเอาเอาไปได้เอาไปดูได้ เอาไปศึกษาดูได้ แล้วก็โฟนอินมาบอกว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะ เห็นแก่สมควรหรือไม่หรือจะให้ส่งไปอะไรอย่างเงี้ย นี่แหละ เหรอ มีมีทั่วไป ก็เข้าใจอ่ะนะอืมเข้าใจเหมือนกันนะครับ แต่เราก็ต้องดูเหตุผลเขาแหละเออเขาหวังดีหรือไม่แค่นั้นเองดูเหตุผลเขานะครับเออเขาหวัง อ๋อคืนนี้ไลฟ์อีกไหมไลฟ์สินะครับวันนี้ไลฟ์ก็สองครั้งเอง อันนี้วันยี่สิบนาฬิกาเอง เออเดี๋ยวลงเนี่ยลงไลฟ์นี่แป๊บเดียวนะนู่นแหละประมาณสามทุ่มกว่าก็จะไลฟ์อีกครั้งหนึ่งนะ เดี๋ยวรอรอให้ทางนู้นเขาตรวจสอบก่อนนะครับ อ่าถ้ามัน แล้วก็มาบอกป้านะครับเอามาบอกป้าว่า มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้โอเคไหมเออมันเข้าไหมอย่างเงี้ย ถ้ามันซ้ำกันนะครับถ้ามันซ้ำกันก็ไม่เอาก็ได้ แค่นั้นเองนะ ถ้ามันเหมือนกันป้าแกบอกว่าแกก็มีเยอะนะข้อมูลอ่ะ เหตุผลเพราะเป็นกลุ่มเดียวกันใช่ไหม ใช่บอก ในไลน์แล้วใช่ไหม เออก็ดีแล้วนะครับดีแล้ว เออ แต่แต่ที่จะเอามาใหม่เนี่ยก็ก็คัดกรองให้ดีนะ เออคัดกรองให้ดีเอาคนที่มีประสบการณ์มาเฉพาะทางเลยเออ ต้องอย่างนั้นนะครับ ล่ะต้องมาจับเพจลงลุมเหรอ เออมันมีอยู่แล้วนะเออมันมีอยู่แล้วนะ มีอยู่เรื่อยๆ ไม่ได้หรอกช่วงนี้ไม่นะมันเยอะนะเออช่วงนี้ก็ยังว่าแหละนะ